สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำวิธีทำวิธีการทำข้าวแรมฟืน หลังจากที่เราได้ผงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ในภาพเป็นผง แล้วก็เอาผงมาผสมกับน้ำนะคะ ตามสูตรที่เขากำหนดให้เราเลย อย่างนั้นก็ในนี้ก็คือ สามร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ต่อน้ำ หนึ่งพัน แล้วก็ผสมไป ผสมไป ผสมไป จากนั้นก็กรอง กรองนะคะ กรองเพื่อให้ได้เนื้อละเอียดเนียนนะคะ จากนั้นก็เอาไปตั้งเตาค่ะ แล้วก็เคี่ยวประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ จนหนืด อ่า จนมันหนืดนะคะ แล้วก็พักทิ้งไว้ ก็จะได้เหมือนเป็นก้อนพุดดิ้งนะคะ พักทิ้งไว้ตามในวิดีโอเลยค่ะ อันนี้พักทิ้งไว้ประมาณ ห้า ชั่วโมงนะคะ ถ้าเราต้องการทำข้าวแรมฟืนทอด อ่า เราก็เอาไปทอดนะคะ อันนี้ฉันอยากกินมาก ข้าวแรมฟืนทอดนะคะ ฉันก็เอาไปทอด เพื่อเตรียมในการส่วนผสมของเครื่องปรุงในขั้นตอนถัดไปนะคะ